สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ระหว่างทางด้านยอดเหล็กเพชรกับทางด้านผึ้งหลวงบ้านแลมบ้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี ที่ชกได้อย่างสนุกตื่นเต้นและมีพลิกมาพลิกไป นักมวยทั้งคู่นั้นใส่กันหนักใส่กันเต็ม เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนมวยที่ดูทั้งในทีวี และดูผ่านหน้าจอทีวีและหน้าจอมือถือกันทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งก่อนชกนะครับ หลายสำนักทำนายว่าคู่นี้นะครับทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับทางด้านผึ้งหลวง ไม่ว่าจะเป็นเพจข่าวต่างๆนะครับ ล้วนแล้วแต่เทใจไปให้ทางด้านผึ้งหลวง แต่ทางด้านแอดมินนะครับ ซึ่งมีความชื่นชอบในตัวของยอดเหล็กเพชรอยู่แล้วนะครับ มองมุมต่างว่าไฟต์นี้ทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นน่าจะคว้าชัยไปได้นะครับ และเกมการชกนั้นก็ต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นมากๆนะ โดยนักมวยทั้งคู่นะครับ ชกได้สมค่าตัวและไม่เอาเปรียบทางด้านโปรโมเตอร์ ไม่เอาเปรียบคนดูนะครับ เริ่มยกแรกมาก็ต่างสาดอาวุธเข้าใส่นะครับ เป็นทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นพยายามเดินเบียดเดินบี้เดินติด เพื่อหวังที่จะเช็คบิลทางด้านผึ้งหลวงได้ และในยกแรกนี่เองนะครับที่ทางด้านผึ้งหลวงนั้นมีโอกาสต่อยหมัดส่งทางด้านยอดเหล็กเพชรลงไปให้กรรมการนับ 8 นะครับ แต่ยอดเหล็กเพชรนะครับก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ ก็สามารถผ่านพ้นยกนี้ไปได้ ขึ้นยกที่ 2 ทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นเริ่มบี้เริ่มเดินติดเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ และก็มีหลายจังหวะที่ออกหมัดเข้าหน้าทางด้านผึ้งหลวงนั้นเต็มๆหลายหมัดเลยนะครับ แต่ทางด้านผึ้งหลวงก็ยังเก็บอาการได้ดีนะครับ และมีการโต้กับทางด้านยอดเหล็กเพชรตลอดนะครับ รูปเกมการชกในยกที่ 2 นั้นทางด้านยอดเหล็กเพชรทำดีขึ้นมา และเมื่อขึ้นยกที่ 3 นี่เองนะครับ เป็นยกอวสานของทางด้านผึ้งหลวงนะครับ เมื่อยอดเหล็กเพชรนั้นมีโอกาสนะครับ ปล่อยหมัดเต็มๆส่งทางด้านผึ้งหลวงนั้นลงไปให้กรรมการนับ 8 ในครั้งแรก และสามารถตามเผด็จศึกทางด้านผึ้งหลวงลงได้ กรรมการก็โบกมือยุติการชก ชูมือให้ทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นเอาชนะ TKO ทางด้านผึ้งหลวงไปในยกที่ 3 นี่เอง ทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นก็สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งของตัวเองได้อีกครั้ง และสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 ไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นสามารถเอาชนะคะแนนทางด้านคมอาวุธ FA กรุ๊ปมาได้ และไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 2 นะครับ ที่เจ้าตัวสามารถทำฟอร์มเก่งขึ้นมา และหลังจากการชกนั้นจบลงไปนะครับ แอดมินก็คิดว่าทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้น หากเจอกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นคู่มวยที่ถูกคู่และถูกเวลาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทางด้านจ้าวเสือใหญ่นั้นมีเป้าหมายในการที่จะก้าวไปขึ้นชก ONE ใหญ่นะครับ และถ้าเกิดว่าทางด้านจ้าวเสือใหญ่เจอกับทางด้านยอดเหล็กเพชรและสามารถเอาชนะยอดเหล็กเพชรได้ ทางด้านจ้าวเสือใหญ่นั้นก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ ONE ใหญ่ และเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าทางด้านยอดเหล็กเพชรเจอกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่และสามารถเอาชนะจ้าวเสือใหญ่ไปได้ เขาเองก็สมควรที่จะได้รับสัญญา ONE นะครับ เพื่อไปลุยเวทีระดับโลกต่อไปนะครับ และจ้าวเสือใหญ่กับทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นก็สามารถเอาชนะผึ้งหลวงมาได้ทั้งคู่ และด้วยทั้งคู่นั้นมีพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรง และยังมีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยอดเหล็กเพชร ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโดนนับก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะน็อกได้เช่นเดียวกัน เฉกเช่นเดียวกันกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่นะครับ หลายๆ ไฟต์ที่จ้าวเสือใหญ่นั้นเจอหมัดคู่ต่อสู้ลงไปให้กรรมการนับ แต่ทางด้านจ้าวเสือใหญ่ก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะคู่ต่อสู้ได้เช่นกัน ดังนั้นคู่นี้จึงมีความเหมาะสมอย่างยิ่งในการที่จะเจอกัน ด้วยฟอร์มการชก ความมั่นใจ หัวจิตหัวใจและพลังกำปั้นที่หนักหน่วงนะครับ และถ้าเกิดว่าทั้งคู่เจอกันนั้นก็ยากที่จะจินตนาการว่าใครจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าให้ทั้งคู่เจอกัน ผู้ชนะในไฟต์นี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับสัญญา ONE มูลค่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3 ล้าน 3 แสนบาท และถ้าเกิดว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสเป็นคู่ประกอบรายการในศึก ONE 170 ในวันที่ 24 มกราคม 2568 ต้นปีหน้าร่วมศึกตะวันฉายป้องกันแชมป์กับทางด้านซุปเปอร์บอน และซุปเปอร์เล็กป้องกันแชมป์กับทางด้านนิโค และในตอนนี้นะครับก็จะมีคู่เสกสรรเจอกับทางด้านซอรินอู สุริยันเล็กเจอกับทางด้านทานชิน และถ้าเกิดว่ายอดเหล็กเพชรเจอกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่ไปอีกหนึ่งคู่นี่ก็ต้องบอกว่าศึกนี้จะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ และในวันนั้นเองทางด้าน ONE นั้นก็ได้มีการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่ามีคู่ยอดเหล็กเพชรกับทางด้านจ้าวเสือใหญ่ร่วมอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคู่ที่มันและแฟนมวยทั่วโลกจะต้องได้เห็นมวยคู่นี้ เพราะเชื่อว่าคู่นี้จะใส่กันอย่างดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับ และมีโอกาสที่จะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นในคู่นี้แน่นอน และทางด้านเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไร หากทั้งคู่เจอกันนั้นใครมีโอกาสชนะ หรือว่าใครมีโอกาสแพ้ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากให้คู่นี้เจอกันจริงเนี่ยยังไงก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ หากมีแฟนมวยสนใจเยอะยังไง ONE ก็ไม่ขัดศรัทธาแฟนมวย ได้จัดคู่นี้ให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า aek studio ขอขอบคุณครับ